ครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสามครก Channel นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันที่ร้านส้มตำยำเจ๊เล็กนะครับ อยู่กันที่เดิมอีกแล้ว แม่ก็เพิ่งตั้งร้านเสร็จใหม่ๆเลย เพิ่งใส่ถุงมือคู่แรก
เซนพริกมาเพิ่งเปิดนะคะ ดูเลยคุณพกยังไม่ได้เปิดเลย
อืมนี่นะครับ เห็นไหมเนี่ย เพิ่งมาใหม่ๆจริงๆเนาะ คือทุกสิ่งทุกอย่างซีลไว้เนี่ยยังไม่ได้เปิด นี่นะครับอันนี้ทีเด็ดมะละกอสับ วันนี้มีสายบัวด้วย นี่นะครับ
อ๋อ เมื่อวานอ่ะรีบหาหนูไม่เห็นมะม่วงห้อยท้ายจริงๆ
ทุกอย่างทุกอย่างเพิ่งซีลใหม่ๆเลย นะเนี่ยครับ เพิ่งเปิดร้านจริงๆเนาะทัพพีตักน้ำตาลเคี่ยวแม่ยังไม่ได้ยังไม่เลอะเลยอะเนี่ย
เนี่ยเนี่ยยังไม่ได้ตำเลย
ยังใส่กิ๊กอยู่เลย ครับ นี่นะครับ
ใครชมวันนี้เจ๊เล็กใส่เสื้อสวยมารับยำ
อันนี้ก็จะเป็นวัตถุดิบวันนี้ นี่
จากร้อยหนึ่งเราขายหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะ
ใช่ ราคาพิเศษเนาะ
ค่ะที่ราคา
ขอแค่ชมว่าสวย <laughs>
จากเราขายหนึ่งร้อย
เป็นร้อยยี่สิบ
เราขออนุญาตคิดร้อยยี่สิบ
ครับ ข้อหาอะไรแม่ ชมว่าสวยเนาะ
ก็หาชมมันไม่ใช่ความจริง
<laughs> นี่นะครับ วัตถุดิบวันนี้ แมงดาเนาะ นี่นะครับ ก้ามปูแน่นๆ ก้ามปูใหญ่เนาะวันเนี้ย นี่นะครับ นี่ทีเด็ดของร้านเลย
วันเกิด
ไข่หมึก ก็ทำลาบใช่ไหมแม่ ไข่หมึกเนี่ย
ไหนอะลูก
ไข่หมึกนี่ทีเด็ดเลยนะ ทำลาบอ่ะ
ใช่ลูกลาบลาบพลาปลาร้าโอ้เป็นเจ้าแซ่บหลายลูก
อืม ครับ นี่ไข่ปูนะครับ ไข่แดงกุ้งสุก อันนี้กุ้งสุกกันเนี่ย แกะมาแล้ว อันนี้วาซาบิทานกับแซลมอนนะครับ อันนี้จะเป็นหอยนางรม หอยแครง แล้วนี่ปูม้า ทีเด็ดเลยเดี๋ยวปูม้าสดมาก โอเคครับ แล้วก็มาดูแม่ยำมาดีกว่า
นางรมกับกุ้งสดพิเศษ
อืม เป็นเมนูนางรมกุ้งสดนะครับ กุ้งสดเนาะพิเศษ
เผาค่ะสไตล์ถั่วพู
อืม โอ้อันนี้เพิ่งสังเกตเป็นกุ้งไซส์ใหญ่ใช่ไหมแม่
ค่ะ
นี่นะครับ
จะใหญ่จะเล็กก็ไม่ได้ใส่ให้น้อยแล้วค่ะเนี่ยห้าตัวให้ห้าตัว
อืม ครับ
ลูกค้าสั่งพิเศษนะคู่กับนางรมได้ร้อยหนึ่ง
อืม
อ่า ปกติ
กุ้งสดนางรมเนาะ เป็นน้ำยำใส่พริกเผา
ค่ะ ค่ะแล้วเนี่ยดูดูพี่พกเนี่ย
ครับ
นะ
อืม
แล้วแม่แม่เป็นคนอย่างนี้ใจสปอร์ตใส่ทั้งตัว
ครับ
จะเล็กจะใหญ่นะ
บินมาตั้งแต่ตั้งร้านยังไม่เสร็จ ตอนนี้
ค่ะ
นี่ครับ
ที่ร้านอ๋อนะเนี่ย
นะครับแน่นมาก
จ้า จ้า ค่ะกลับบ้านไปไหนอะ <laughs> ไม่เคยได้กลับทีเก็บขายหมด <laughs> พอพอของจะหมดที่รักเอาของมาเพิ่มให้หน่อยสิคะ
<laughs> เสียงหวานๆเนาะ
อืมถ้าลองปฏิเสธเมียคอยดูเหอะ
กัดคอย
คือมีเรื่องแน่แหละ
<laughs>
ขายหน่อย นี่นะ happy แล้วนะเยอะๆค่ะ อ่าจานแบ่งห้าชุดลูก นางรมที่เขาคุณฟลุก
ครับ
แล้วลูกมาเนี่ยนะลูกรู้ไหม
ไหนครับแม่
แม่มีแม่ได้ยำสามไข่อะสิลูกจ๋า
อ๋อยำสามไข่ มีเป็นไข่อะไรบ้างแม่วันนี้
อ่าแม่ไม่มีเรียวเซียวเรียวเซียวนะไม่ค่อยมีตรงที่ว่ามันต้องใช้เวลาต้มนะคะ
อืม อืม
มาตรฐานเจ๊เล็ก ไข่ปลาหมึก
ครับ
ไข่ปู
อืม
ไข่ ไข่ใช้ชั่ว <laughs> ไข่แมงดาลูก
ครับ วันนี้มีไข่หมึกก็จะเป็นไข่หมึกหนึ่งเลยแล้วก็ไข่ปูไข่แมงดา
ค่ะแต่แม่ขายสามร้อยนะคะของแม่มาตรฐานแม่รับประกัน
อืม ครับ ซึ่งบางวันมาเนี่ยบางวันก็อาจจะไม่ได้เป็นไข่หมึกใช่ไหมแม่บางวันถ้าบางทีไม่มีไข่หมึกวันเนี้ย
ก็ ไม่มีไข่หมึกจะเป็นไข่แดงให้ลูกค้า
อืมจะเป็นไข่แดงไข่แมงดาไข่ปูเนาะ ก็จะอีกราคาหนึ่ง
ค่ะ
ก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งใช่ไหมแม่
สองร้อยห้าสิบลูก
อืมเป็นสองร้อยห้าสิบนะครับ
เราดูตามความเหมาะสมหมดแหละลูกนะ
ครับ
แต่วันนี้ข้าวโพดอ่อนมากไม่ได้ปาดมานะคะ
อืม
สวัสดีค่ะ ดูกันนะคะ นะอ่อนนะลูก
อืม นี่นะ
อ่อน
แทบไม่ต้องใช้แรงเฉือนเลยอะ
คือมีดคม <laughs> คนฟรก อ่า ดูกันนะจ๊ะ
แม่ แม่ดักคอฟุกแล้วอะ
จ๊ะ
<laughs> ดักคอฟุก
จ้า น้องลงที่เขาอะลูกมาทำให้อะไรให้ใครหรอ อ๋อ เดี๋ยวไปลูก ดูก่อนนะคะ จ้า จ้าปูม้ากุ้งสดไข่แมงดาราคาเล็กก็สองร้อยราคาใหญ่ก็สองอ่ากลางสองร้อยห้าสิบค่ะ ใหญ่ก็สี่ร้อยยี่สิบค่ะ
มีสองร้อยสองร้อย
สองสองร้อยสองห้าแล้วก็สี่ร้อยยี่ เพราะสี่ร้อยยี่ได้แมงดาหนึ่งตัวค่ะ
เอาไปกิน ชลบุรี
เดี๋ยวหนูแยกน้ำดูแลให้นะคะ
นี่นะครับ อันนี้เป็นนางรมพริกเผานะครับ
สัญญา ค่ะ
งั้นเอาเอาเอาชุดใหญ่เลยอะ
อืม
ได้ค่ะ หนูบอกให้นะคะ อ่าสี่ร้อยยี่ได้ได้แมงดาหนึ่งตัวปูม้าตัวกุ้งสดตัวนี่ให้นี่ราคามาตรฐาน สี่ร้อยยี่เดี๋ยวพิเศษปูม้าให้อีกสองตัวเลยเอามาห้าร้อยนี่ให้เลยนะ นะเพราะว่าบอกให้ว่าอีกตัวหนึ่งก็เป็นสี่เก้าแล้วแต่ทีนี้ว่า
มาจากปทุมนะเนี่ย
นั่นแหละแค่เดินมารอยยิ้มมาหาหนูหนูก็ขอบพระคุณนะคะ นะยิ่งช่วงก่อนร้านเหรอลดแลกแจกแถม แล้วไม่ต้องแปลกใจนะคะมาตอนมืดทำไมไม่ค่อยมีอะไร
แต่หนูมาไม่ทันวันเกิดนะหนูได้กิน
อ่าติดตามช่องใครอยู่คะ
ก็ก็เปิด มีเพื่อนอยู่ที่นี่
ค่ะ
เขาก็บอกโอ้อร่อยเจเล็กนี่แหละแล้วก็เออ
ค่ะ
ครับ
เปิดดูอ๋อ
ค่ะแล้วขอบพระคุณมากนะคะแต่ว่าตอนนี้หนูเปิดโปรโมชั่นให้น้องฟลุ๊กแฟนของคุณซันนะคะช่อง
ครับ 3 ครก Channel ครับ
ช่องสามครก Channel
ครับ
อ่า คุณซันเนี่ยมีช่องชื่อ ชื่อทันชนัน Channel นะคะ น้องเนี่ยหนูเปิดโปรโมชั่นให้ยี่สิบ ยี่สิบชุดชุดละหนึ่งร้อยหนูไม่ได้รวยนะแต่หนูอยากมอบให้ เพราะเขาก็มาขายเราด้วยน้ำใจมานะคะวันที่ยี่สิบนะคะ แต่แต่ต้องยี่สิบ ห้ามใครให้หนูอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะพี่ฟลุ๊กนับย้อนย้อน อะไรนะมาเก็บตกไม่มีเก็บตกนะ
อ่า อ๋อ เก็บตกไม่มี
คือ
ยี่สิบท่านแรกเท่านั้นเนาะ
ค่ะ
ยี่สิบคนแรกครับ
แต่เราอะไม่หลอกเราไม่โกงนะ
แต่ต้องชูหลักฐานนะ
ก็คือต้องมานี่เลยใช่ไหมคะ
หาตัวเลยค่ะเพราะว่าตรงกับวันถนนคนเดิน
อีกวันที่ยี่สิบ
คนจะยุ่งแค่ไหนมาหาตัวหนูนะคะในในช่องนะคะ
ครับ ครับ
หาตัวเลยเอาหลักฐานมาให้ดูว่า ติดตามช่องสามครก Channel นะคะ
ครับ ติดตามช่องฟลุ๊กและดูและดูจริงๆเนาะ
และให้ฟรีเลย
คือเอามาชูให้แม่ดูได้เลย
ค่ะ ใช่ นะเราอย่างนี้เราอยากให้ เรามอบให้น้อง
ขอบคุณครับ
แล้วก็อะไรนะ อะไรอะลูก เออทะลึ่งวะ นะ มัน
<laughs>
สามค่ะ มันมันอะไรนะเริ่มขายขายแก่ๆมันขยันแล้วเดี๋ยวนี้มันเป็นบ้าไปใหญ่แล้ว
น้าโทรมาถูก
ค่ะ
เจ๊เล็กแถวพิเศษอะไร
ต่อไปเป็นสามไข่นะครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะให้พิเศษจริงๆแบบว่าร้องนะคะ แบบว่าร้อง
ร้องเลย
ว่าทำไมถึงร้องแค่ปูม้าปกติอะ เราก็ขายสามตัวสองร้อยแต่เราดูไซส์ให้อ่ะนะแต่ว่าโอ้โหน่าทาน อันนี้ยำสามไข่
ใคร
อ่าคุณลูกค้าชื่อคุณอะไรคะ
ชื่ออึ่งค่ะ
คุณอึ่ง หนูกล้าพูดของของทุกอย่างหนูคัดคัดดูแลเองทั้งหมด
อึ่งกตี
ถ้าไม่ดีนะหนูจะเป็นคนที่หัวเสียมากด้วยถ้าต้องการขายแล้วมันไม่ดีเนี่ย แล้วคนขายถ้าดูแลของให้หนูไม่ดีนะ หนูหัวเสียอย่างเดียวไม่พอ หนูเลิกซื้อเลยนะคะหนูเป็นคนอย่างนี้
หัวร้อนเลยค่ะ
หนูไม่ชอบพูดเยอะ หนู
จริงแม่หนูนะเขาอะติดตามอยู่
ค่ะ
ครับ
เขาอะอยากมากินแต่วันนี้พอดีเขาเพื่อนเขามาไง
ค่ะ
ก็เลยเนี่ยเดี๋ยวเอากลับไปฝากแกด้วย
อ๋อ
รู้ไหมคะหนูจะพูดเยอะต่อเมื่ออะไรหนูขายของหนูจะเอาใจลูกค้าเนี่ย หนูจะถามทุกซอกทุกมุมทุกอารมณ์ที่ต้องการว่าเผ็ดขนาดไหนแซ่บขนาดไหน
อืม
หนูกลับบ้านไปหนูก็เป็นใบ้ไปเหมือนกันนะคะเหนื่อย
<laughs> ขอสลีป
โอ้โห นะคะ
อืมไปแล้วสองไข่
ค่ะ
ยังเหลืออีกหนึ่งไข่นะครับ
เราอะตั้งค่าไว้เรียบร้อยแล้วว่าทำไมถึงจะเป็นหนึ่งไข่นะคะ
ครับ
น่าทาน หนูนะ ดูน้ำเสียงหนูมอง
เอาแล้วค่ะ
มองให้ ให้ทะลุไปยันนิสัยใจคอหนูนะหนูคนใจดีแล้วหนูเป็นคนไม่ขี้หัว
โอ้ใครใคร
เนี่ย นะคะ
นี่นะครับ
ลุย คุณลูกค้าอ่าเดินตรงขึ้นไปบนเทศบาลเลยนะคะ
อันนี้เป็นเมนูสามไข่ครับ
จะมีเขาจะให้ประชาชนเข้าได้คุณพี่มองยาวไปจะเห็นห้องน้ำค่ะ
ใช่
อันนี้คือไม่เน้นเผ็ดมากไปคุยรสชาติกับตัวเองเลยนะคะ
อืม
ถ้ามีความสามารถให้ลูกค้าอยู่ไกลแค่ไหนยังไม่ทันได้คุยรสชาตินะคะต้องวิ่งไปถึงตัวเลยค่ะ
เมนูนี้สามร้อยบาทนะครับ
เรียบร้อยนะคะ ค่ะ และไม่เอาคุณแม่ไม่เอาเหมาคุณแม่ตั้งแต่เปิดร้านนะ <laughs> ใช่รู้ว่าอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้เนาะพี่ฟลุ๊กเนาะ
ครับ
อ่ายังอยู่อีกรายการหนึ่ง โอ้น่าจะ
โดยเมนูอะไรอีกแล้วแม่
แรงขึ้นไป อะไรนะ อ่าแม่ขอถ้วยใบดูลูก ขอถ้วยใบ เอ้ยไม่ใช่ถ้วยนะเออเอาถ้วยเล็กนั่นแหละถูกต้อง บางท่านบอกว่ามาเจอตัวจริงหนูนะโอ้โห ดูเป็นผู้หญิงอวบขาวสวยอะ เชื่อไหมคะ หนูเกือบเชื่อ
ครับ
หนูแบบ
นอนทำใจอยู่สามคืน
แบบ หนูนึกในใจ อยากจะได้แถมเลยรู้เลยว่าโกหก อ่าลองคุณลูกค้าใส่อะไรนะปลาร้าด้วยนะ คุณลูกค้าใส่ใส่ก็ได้กระโดดมาส่งมาได้ไปบอกนะ อืม
ถ้ามาถึงมาบอกว่าขาวสวยอวบอึมนี่คือรู้แล้วใช่ไหม
ให้เราใส่ดูนะ อะไรนะลูก
หลอกกูแล้ว ถ้ามาถึงแล้วบอกว่าขาวสวยเนี่ยอืม
ค่ะ
มึงโกหก
แต่เรารู้ว่าจริงๆอะลูกค้าหยอกแหละ
<laughs> ครับ
เราก็หลงดีใจ
เออ
เนี่ยมาคุณหนึ่งคะ
คะ
คุณหนึ่งดูนะแล้วเดี๋ยวหนูยังไม่บอกราคา หนูมีมาตรฐานของหนู ถ้าใครดูคลิปนะคะไม่ว่าจะช่องใครก็ตามไม่เคยเปลี่ยนมือยำ ว่ารักคุณภาพตลอดนะคะ ไม่ใช่ค่ะยังอยู่อยู่แป๊บนะคะแฟงสด
อืมเป็นหอยแครงกุ้งสดนะครับ
แป๊บนึง แต่หนูจะให้คุณผู้ชม อ่าที่มือหนูเนี่ยเนี่ยกี่บาทคะ ของทะเลสดทุกอย่างไม่ใช่ปูพริก ขายถูกไหม ร้อยเดียว
เนี่ยนะคะ
ปกตินะคะหอยแครงปูม้ากุ้งสดหอยนางรมเป็นเมนูพิเศษของเราที่เราขายแนะนำอันนี้บ้านนี้ไม่ทานนางรม
ร้อยเดียว แม่มันดูเลยนะ
นะ
กุ้งหอยแครงปูตัวนึง
ค่ะ เออที่หนูเราขายนั่นแหละเราจับคู่ปูกับกุ้งอ่ะเราก็จับเจ็บได้
ครับ
แต่เราอ่ะเราเราเขาเรียกว่าค้าขายแบบพลิกแพงอะค่ะ เราอย่าไปขายของแพง แถวนี้นักเรียนเยอะ
นี่นะครับ
จริงจะได้เปิดสูตรอบรมหนูก็ว่าเราไม่ไหวแล้วเนี่ย
มาหนู
ติดลูกค้า
แต่แต่ก่อนหนูเคยให้ฟรีแต่ถามว่าเคยอยากจะขายเป็นเป็นไฟเลยไหมเคย แต่ว่าอย่างนี้ มันมันมันไม่สะดวก จานไป อ่า มันไม่มีความสะดวก รู้ถ้าถ้าเจ้าไม่กี่บาทไม่กี่บาทรวยตายแล้วแต่เราบังเอิญเรายังไม่อยากรวยแบบนั้น <laughs> ขนมจีนได้ไหม น่าทานนะ ค่ะค่ะค่ะ บอกให้นะคะถ้าคนเยอะก็ไม่ได้ว่าขายพิเศษแบบนี้ได้นะ
ครับ
รู้ไหมคะหนูเคยพิเศษที่พกขายได้ลูก
ครับ
หนูเคยพิเศษ อ่า จนบางครั้งหนูต้องให้แค่สิบชุดนะเพราะอะไรนะหนูพิเศษ อึ่งไปแล้วแล้วมีแล้วจะ
คนนู้นก็มาพิเศษคนนี้ก็มาพิเศษ
แล้วแล้วลูกค้าเขาไม่ทราบหรอกนะคะว่ามันยำอะไร
อืม
แต่เขาบอกว่าไงนะเอาแบบนั้นน่ะ
ใช่
<laughs> แล้วเรื่องของเรื่องก่อนที่จะเอาแบบนั้นนะถามหนูก่อนว่าราคากี่บาท ถูกใจราคา เนี่ยถ้าใครมาอยู่คู่ตอนนี้นะเดี๋ยวว่าเอาแบบคุณอึ่งหมดนะ
<laughs>
เอาแบบนั้น
อันนี้คือพิเศษเอาใจเต็มที่เลย
ฮะ หนูบอกว่าจะทำเงิน เงินนะกว่าจะหาได้ เวลาเราไม่มีอะเราซื้อของอะ เงินขาดบาทหนึ่งเราก็ใครเขาก็ไม่ขายแล้วนะ เอาใช่ไหมคะมันไม่ได้
อนุญาตนะครับ
ค่ะขออนุญาตค่ะระวังเลอะ อะไรพอไหมบอกหนูได้ตรง
เพิ่มปลาร้าก็ได้นะคะ
ๆได้แต่ว่าเผ็ดอะไรพอไหมคะ
เผ็ดพอแล้วค่ะ
ได้ แสดงว่าคุณหญิงทานอะไรนะ ทานไม่ค่อยเผ็ดหรอกเพราะเนี่ยหนูยังเบาไว้ เพราะของมันเยอะเดี๋ยวมันจะกลัวจะจืดจะอะไรเปรี้ยวหวานอะไรพอทุกอย่าง โอเค
พอใส่วัตถุดิบทุกอย่างมันก็เข้ากันหมดเนาะ
ยำไปเลย
เอาแยก
แยกโอเค
อันนี้คือกล่องเนี้ย
ค่ะ
เดี๋ยวทุกคนมาดูราคากันว่าเท่าไหร่
ค่ะ ข้าวโพดมะม่วงสายบัว สวัสดีค่ะ อะไรว่ามาเลย นะ ได้แล้ว อืมมัดทองนะทาน หนูเห็นข้าวโพดมันอ่อนคุณอึ่ง หนูแล้วมาปาดที่นี่
อืม
แต่หนูบอกคุณอึ่งให้นะ ถ้าเทศกาลวันหยุดหรือศุกร์เสาร์อ่ะให้หนูมาคอยยืนปาดอยู่ไม่ทัน
นี่นะครับ ข้าวโพดอ่อนมากอะ
นั่นแหละถูกต้อง คุณหนึ่งคะขอโทษนะคะขอถามอีกรอบคุณหนึ่งกับแฟนแฟนคุณหนึ่งชื่อคุณอะไรคะ
ตีค่ะ
คุณตีนะคะจ้ะ รับไปคนละชิ้นระวังหักนะคะหวานมากแล้วอย่าลืมเปิดแมส <laughs> คุณตีอยู่ที่มือหนูนี่
อ๋อ
นะหวานโทษนะคะอันเล็กค่ะ ทั้งโต๊ะเนี่ยให้เหลือเล็กเหลือน้อยทิ้งหมด
นี่นะครับเนี่ย
น้ำยำหนูเนี่ยยำยำแทบจะหมดหม้อทุกครั้ง
นี่นะ
น้อยที่จะเหลือ
มันน้อย
พวกเนี้ย นี่เนี่ยเนี่ยที่ทุกคนเห็นเนี่ยคือ ไม่มีการเอามาทำซ้ำเนาะ
ไม่มีหรอกนะคะ
คือเหลือว่าเหลือแค่ไหนก็ทิ้งหมดแล้วทำทำของใหม่เลย
ค่ะ อ่าเราขายอันนี้แค่พอประมาณแบบ ปูม้ากุ้งสดอ่ะ
แต่ไม่ค่อยมีเนาะที่จะเหลือน้อยเพราะจะเพราะจะเกือบหมดตลอด หรือไม่ก็หมดไปเลย
ค่ะ เอา เดี๋ยวนะลองมองอันนี้คือสี่ ใส่ไปแค่สี่ตัวเนี่ยจริงๆเนี่ยจากคู่เขาเนี่ยนะ ที่หนูทำเนี่ยจะเจ็ดสิบบาท จะแจงให้ฟังว่าคนอื่นไม่ได้พิเศษอะไรไปนะ
กุ้งหนูเอากุ้งสุกปนไปด้วยได้ไหมคะ
เนี่ย อ๋อได้ค่ะ เอาแล้วคุณหนึ่งทานกุ้งสดหรือเปล่าคะ
หนูทานกุ้งสดแต่ว่ากลัวแม่แกไม่ทาน
อ๋อทาน อ๋อแล้วไม่ไม่ยำให้แยกคุณแม่ต่างหากเหรอคะ
ไม่เป็นไร
อ๋อได้นะคะ อ่าหนูจะขออนุญาตคุณอึ่งจริงๆอันนี้หนูขออนุญาตเพิ่มหน่อยนะคะคุณอึ่งจะสะดวกสักเจ็ดแปดสิบหรือร้อยไหมคะ
ได้ค่ะไม่มีปัญหา
งั้นเอาไปร้อยมีกุ้งใหญ่ที่จะเอามาทานเองหรือจะเอาตัวใหญ่ให้
ครับ
มีแอบเอาตัวใหญ่
อืม
ให้ชมว่านั้นคู่นั้นของเขามาตรฐานเจ็ดสิบ
ครับ
แต่จะเอาอะไรให้คุณที่ว่าเป็น อ่าสาม อ่าแปดสิบบาทนะนะ จะให้คุณเองเลย ให้คู่เนี้ยแปดสิบเวอร์พอยังคะ ที่พิเศษให้นะนะ
นี่นะอ่ะเดี๋ยวทุกคนดูตัวนะ
เดี๋ยวว่าตกลงกันห้าร้อยเดี๋ยวมีแมงดาหนึ่งตัวนะคะ
อืมมีแมงดาอีกหนึ่งตัวเนาะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นะทุกคนนี่ดูไข่
คุณหนึ่งมาจากจังหวัดอะไรอะคะ
ดาวดังอ่ะใช่ค่ะ ปทุมธานีค่ะ
จ้ะ
แต่เดิมเป็นคนกุยบุรีนี่แหละค่ะ
อ๋อ
แต่ไปอยู่นู่นสิบกว่าปีแล้ว
ค่ะ
ดูก่อนได้นะคะ ขอบคุณค่ะ
จ้ะ สักครู่นะคะสดไหม
เนื้อใสมากนะฮะ
ก็ ไม่ไม่ไม่หลอกจริงๆ
นะ
แม่ยังดิ้นอยู่เลย
ครับ
อย่าว่าเราสายโหดนะ นะคะ
เนื้อใสกิ๊กอะ
จ้ะ
สีปูนี่ไม่ได้ผ่านการฟิตเลยนะแม่
ไม่ฟ้องไม่ฟิตหรอกนะเชื่อเถอะ
อืม ใช่
สี่ก็หลอกกันเจเล็กนะผ่านทุกอย่างมาหมดแล้วในชีวิตน่ะนะ
ครับ ถ้าคนที่ดูปูออกเนี่ยจะดูรู้เลยว่าสีไม่ได้ผ่านการฟิตเลย
บางทีคุณอึ่ง เราอะปูม้ามันเคยมีขาดอะบางทีเราก็ต้องไปซื้อเจ้าขาดประจำเราก็ไม่มีเราก็ต้องไปหาที่อื่น ตอนดูทีแรกมันจกตา ขนาดแกะดูแล้วมันจกพอรวมๆแล้วมันมีพิษผสมมาเนี่ยมันน่าร้องไห้อ่ะ
อืม นี่นะครับ ใช่ บางทีปูฟิตมันกินแล้วมันไม่อร่อยเหมือนทานสดเนาะ
ที่สุดอยากเอาใจคนยังไม่ล้นนะ ถ้าล้นมานั่งเอาใจแบบนี้ไม่ได้เดี๋ยวคุณหนึ่งกับคุณตีนะคนละคนนะคะ คนละคำเดี๋ยวนี่นี่นี่ นะ บอกให้ว่าเอาเถอะ เมื่อวานอ่ะคุณคุณมาถ่ายโดนไหมคะ
<laughs> ครับ
นะขออนุญาตออกกล้องหน่อยเอาช้อนใหม่เลยมา
นี่นะครับ เนื้อแน่นนะครับ
มันมันมันจะมีความหวานมันของเขา ไม่ขาดได้
คนชอบไข่แมงดาอยู่แล้ว
จ้ะ
และนี่คือไม่รู้ว่าฟุกคิดไปเองไหมไม่รู้นะแต่ฟุกว่าแมงดาประจวบเนื้อแน่นจริง
พี่ฟู
จริงนะของจริงเลยอะ
แน่นแต่ว่ามันก็ต้องเลือกลูกไม่รู้หรอก
ใช่ครับ
คุณคุณอึ่งหนูเนี่ยลูกแม่ค้าหนูจะพูดให้ฟัง หนูว่าเซียนเซียนแล้วหนูยังไม่เซียนเลย บางทีมันดูอ้วนอ้วนหนักมาก
อืม
มันทั้งนั้นเลยอะ แต่เราเคลมได้
ครับ
ขนาดบางทีเปิดมา มันมันเยอะ แต่ไข่มันก็เยอะ
อืม
แต่เราก็หยวนหยวนขายไปแต่เราแค่มันทิ้งนะ คือคือพอเราขายเองเนี่ยผ่านมือหนูเองเนี่ยหนูจะไม่เอาเปรียบลูกค้า เพราะบางท่านไม่รู้จักอ่า ไม่ไม่เป็นจริงๆก็จะไม่รู้หรอกเนาะ แต่เราเน้นสร้างความประทับใจด้วย เอาแล้วนะจะเริ่มแล้วนะคะ อ่า เอาจริงๆนะคะ เอายัง
พร้อมพร้อม
พร้อมนะ อ่ะ
อืม
เออ
โอ้ย
นึกภาพเอาว่าขนาดยังไม่ได้ใส่เฟอร์นิเจอร์แล้วไม่ได้จบนะคะอย่าพึ่งนะคะ
ยังไม่จบ
เพราะวันนี้มีความจะเอามาทานเองเนี่ย
นี่นะครับ ดูขนาดกล่องสิ
มีเป็นแม่ค้ามีมีพวกกินนะ เดี๋ยวนะ
อันนี้เป็นกุ้ง
ไหนคะ
แชบ๊วย
ใช่อันนี้จะบ๊วยทะเลค่ะมาส่งที่บ้านพอดีเจ้าเนี้ยเขามีเป็นผสมกับปูม้ามาปูม้าเนี่ยหนูจะมีเจ้ารับสองเจ้า
อืม
แชบ๊วยเขาจะแพงตัวตัวนี้ได้มาราคาสามร้อยกว่าบาทไม่แพงแล้ว
อืม
อันนั้นน่ะที่คิดเพิ่มเป็นหนึ่งร้อยบาทอ่ะจริงๆอันนั้นก็น่าจะได้นะ เดี๋ยวนะ อันนี้นะ
คือสำหรับใครที่ไม่รู้เนาะกุ้งกุ้งแชบ๊วยเนี่ยเป็นกุ้งทะเลเลยเลี้ยงไม่ได้เป็นกุ้งที่ไม่สามารถเลี้ยงได้เลยนะครับ
เนี่ยเนี่ยไม่ได้ คืออันนี้ที่ว่าเพิ่มไปเนี่ยไม่ได้ฝั่งเอากำไรนะเนี่ยคือหนึ่งร้อยบาทนะอ๋อ
คือจะเป็นกุ้งทะเลแท้ๆเลยเนาะ
เดี๋ยวแถม พอละนะ เคย
นี่นะครับ
เดี๋ยวโทษนะคะ ไม่ไปนะลูกนะ
เพื่อหลายคนอยากรู้แม่กล่องนี้เท่าไหร่เอ่ย
อ่าหกร้อยบาทเพราะว่าคุณอึ่งเพิ่มให้คุณแม่นะคะ
อืม
เดี๋ยวเจ๊เล็กยอมรับว่าหน้าร้านที่ขายเป็นไซส์ย่อมหน่อย
นี่นะครับ
ค่ะ
กล่องใหญ่มาก
โทษนะคะเนี่ย ค่ะ
นะครับ
อะไรนะ ขอถ่ายบ้าง แต่ว่าถ้าถ้าเซ็ตเล็กๆเราไม่ได้ใส่กล่องเนี่ยเราจะช่วยกันซื้อขายกันในราคาประหยัดค่ะหอยแครงปูม้ากุ้งสดหอยนางรมแค่ร้อยเดียวคุณหนึ่งเข้าใจหนูไหม แล้วก็เราก็ให้ถ้วยดีๆไปเนี่ยจริงไหมเนี่ยมันไม่มีฝาปิด รุ่นนี้ก็มีฝาปิดว่ามา ตัวร้อยแปดสิบหนึ่งตัวสามร้อยห้าสิบ
ก็โอเคครับทุกคนสำหรับวันนี้สามครก Channel ก็ต้องขอจบรายการไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ แม่สวัสดีครับ
อ่า